สวัสดีค่ะ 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 ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่
พารากอน
ช็อป ช็อปนะคะ iStudio นะคะแพลนดูแพลนดู ในนี้ก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ให้ plan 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 ดู เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตามมาตามมา นะคะซึ่ง จะบอกว่า วันนี้เราช้อปปิ้งหมดกันเยอะมากบอกนี้เลยเราช้อปปิ้งเยอะหมดกันเยอะมากเมื่อสักครู่นี้จ่ายไปสี่หมื่นแล้วเนาะเมื่อวานก็จ่ายไปห้าหมื่น
ใช่ค่ะสี่หมื่นสาม
ซึ่งวันนี้เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ช็อป iStudio แล้วนะคะ แล้วเราเนี่ยกำลังจะทำโปรเจกต์ The Adventure ก็คือ ศิษย์สองจารย์พเนจร ซึ่งมีตั๊กแตนชลดา วสุห้าวหาญนะคะนักแต่งเพลงคู่บุญ แล้วก็โปรดิวเซอร์คู่ใจก็คือพี่ยีนศิลาแลง เราจะไป adventure กันทั่วประเทศไทย โดยที่ค่ำไหนนอนนั่นพเนจรกัน
ค่ะ
ไปแบบว่ากินนู่นนี่นั่นระยะเวลาสามเดือนถึงหกเดือน ก็ดูแบบเรียลลิตี้เลย ซึ่งเราจะทำแบบว่า เป็นลักษณะแบบว่า ขายตั๋วเลยวันละร้อย ขายตั๋ววันละร้อยนะคะ ใครที่จะเข้ามาดูเราจะไลฟ์สดให้ดูตลอด เขาเรียกว่า on time ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และซึ่งแน่นอนค่ะ คนอย่างเราเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยอยู่ในช็อป iStudio แล้วนะคะตั๊กแตนอนุญาตให้ใบบัวและหวานหวานเลือกอะไรก็ได้คนละหนึ่งชิ้นค่ะ
ท่าน
ดูรู้ดี
คนละหนึ่งชิ้น
รู้ดีหันหน้านะ
จะเป็นอะไรก็ได้ ถ้าสมมติว่าหนูอยากได้โทรศัพท์ใหม่หนูเลือกเลยรุ่นไหนก็ได้
ท่าน
เขา
หนูไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว
ถ้าหวานหวานอยากได้ ถ้าหวานอยากได้ iPad ก็ iPad ก็ได้
ท่าน
อะ ไม่เอา อ๋อเปลี่ยนใจไม่เอาใช่ไหมคะ
ท่าน
ท่านเป็นอะไรคะ
ท่าน
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
ท่านเดี๋ยวนี้แรงอ่ะ
เขา เขาเขาให้สองคน
ให้แค่สองคนเพราะว่าอีกคนนึงไม่รู้จักคุณค่าเพราะอันนั้นทุบโทรศัพท์ทิ้ง
โอ
อันนั้นคือไม่มีสิทธิ์
้ย
ไม่มีสิทธิ์อันนั้นคือคุณต้องรอ คุณต้องรอเองแล้วก็ซื้อซื้อเองดิฉันไม่ให้นะฮะ อันนั้นคือแบบโมโหโกรธาคือทุบทิ้ง แต่เด็กๆไม่เคยทุบค่ะมันเขวี้ยงค่ะ
อืม
วันนี้แม่ให้อนุญาตให้ซื้ออะไรก็ได้ เพราะว่าแม่รู้ว่าหนูต้องการโทรศัพท์มาก และเพราะว่าโทรศัพท์หนูมันพังแล้วใช่ไหมลูก อ่ะหนูไปเลือกเลย หนูไปเลือกเลย คุณพี่มาถ่ายให้หน่อย มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
อืม
ของตัวเองยังไม่พังนะของเด็กๆพังแล้ว มาดู
ดูนะครับดู
ปีนี้ไม่กี่เครื่องแล้วเนี่ย ไม่กล้าเอาโอเคไม่กล้าเอาให้ไปบัวคนเดียวเนาะแม่จะได้ไม่เปลืองตังค์
อุ้ยสีม่วงอันนี้ก็ใช่อ่ะ
หนูจะเอาอะไร iPhone สิบสาม Pro Max ไปเลยลูก
อือหือ
ไอหวานหนูอยากได้อะไรหนูอยากได้ iPad ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูความจำถ้าเกินของจะได้ของจะได้
เพราะว่า สาเหตุที่ให้เด็กๆนะคะไม่ไม่ใช่ให้เพราะอะไรเพราะว่ามันคือการทำงานล้วนๆเด็กๆเนี่ยเวลาเขาใช้เขาก็ใช้กับการทำงานเราทั้งนั้นนะคะก็ต้องบอกคำนี้เลยว่า สิ่งที่เราให้เขาก็คือเราก็ได้ด้วย เราได้แบบเอองานเรามันออกมาดี ไม่ว่าจะเป็นการเพราะว่าการทำงานส่วนใหญ่ของเรามันอยู่ในมือถือหมดเลย แต่ไปดูซิมันหวานเลือกอะไร
ถ้ามีพาราวสองห้าสองห้า ห้า ห้าร้อยสิบสองพันห้าหมื่น
โอ้จัดการสนใจอ่ะ
อันหนูไม่รู้
อืม
เดี๋ยวเขาหา
ยัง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 
หนูมันตื้นตันอ่ะหนูไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
เออ อ่ะตกลงไม่เอาใช่ไหมเออ
ถ้าเป็นกลางๆอยู่ที่แบบใช้ ห้าห้าหมื่นสองขึ้นไป
ตกลงไม่เอาใช่ไหม
หนูไปดูอันนู้น
เออ
แต่ว่าก็คือมันก็ได้สูงสุดอะ แต่ว่ามันบังคับรายเดือน อ่าแต่ว่าสองห้าหกก็ถามว่าได้เยอะไหมจิกมันก็จะเต็มเร็วไง จิกก็เต็มเร็วแต่ว่ามันก็อยู่ที่เราฉลาดอย่างที่แม่บอกว่าถ้าเราฉลาดลบอ่ะมันก็แป๊บเดียวใช่ป่ะแต่ว่าถ้ากลางๆก็ของอันนี้กลางๆอันนี้ก็น้อยไป นึกออกไหม อ่า อันเดิมสองห้าหกแต่หนูก็โอเคเพียงแต่ว่ามันเก่าแล้วใช่ไหมล่ะมันเออมันรวนมันรวน อ่าใช่ ก็ ก็ต่างกันหมื่นหมื่นกว่าบาท อ่าสิบสามอ่า Pro Max เออเนี่ยต่างกัน ต่างเออต่างกันหมื่นกว่า สองห้าหกก็โอเคนะ สองห้าหกหรือหรือหนูจะเอาอันนี้ก็ได้ ในในมุมของแม่น่ะถ้าหนูฉลาดใช้แบบขยันลบอ่ะไอเนี้ยมันมันก็มีค่าเท่าไหร่เนี้ย แค่ไอเนี้ยมันโดดมาแค่นั้นเองอืม ก็ก็ต่างกันหมื่นสองอ่ะ อ่าอ่า
ไอ้นี่สวยอะ
อืม
เอาเครื่องนี้
หนูเลือกสีก่อนไหม
แลกเครื่องนี้ได้ไหม
เลือกสีก่อน อุ้ยสีทองก็สวยนะ สีทองไม่แก่สวยเลยแหละ
ใช่
แม่ว่าสีทองสวยสุด ในมุมของแม่นะแต่ถ้าหนูจะเอาวัยรุ่นเข้ากับหนูก็มีสองนี้สีฟ้าหรือไม่ก็สีนี่ ไอ้สีสีชมพูก็สวย อ๋ออ๋อต้องไปดูตรงนู้นใช่ไหม โอ้ยอันนี้ก็สวย
มีขาวมีดำมีบลูแล้วก็ทอง
แล้วก็อ่า อือฮึ
อ๋อนี่ไงเขามีเขียนอยู่ บลูเงินกาไฟทองกาไฟคือสีดำถูกไหม อ๋อนี่ไง
คนนู้นเลือกได้หรือยังนะ
เขาจะเอาแท็บเล็ต
หืม
เขาจะเอาแท็บเล็ต
ให้เขาเลือกให้เขาเลือก ให้เขาเลือกเลย
ค่ะ
เอ๊ะนี่ไงของนี่
แชร์แล้ว
เอาเฮ้ยโทรศัพท์ไปไหนวะเนี่ย
ไปเอาไปทำไงจ๊ะเอาไปทำ
โทรโทรศัพท์หายทันทีเลย
อ๋อ
เอาไปทำ
อ้าวโทรศัพท์เราหายไปไหนวะ
หนูเอาสิบสาม Pro Max เนี่ยให้แม่เลือกให้ดีกว่า
หึ
ให้เลือกสีให้แล้วก็ให้เลือกสีให้ด้วย
ให้แม่เลือกกิ๊กให้
ใช่เลือกสีให้หนูด้วย หนูรู้ว่าแม่ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้หนูอยู่แล้วแหละ
อ้าว มันต้องเอาแล้วแต่ตัวเองดิแต่แม่แม่ได้หมดแม่ได้หมดเลยเพราะว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันมันพอกันมันอยู่ที่เราฉลาดใช้ ในในความมุมมองของแม่นะ แต่ตัวเนี้ยมันมันมันก็สูงสุด แต่ถ้าสองตัวนี้มีค่าเท่ากัน แต่ตัวนี้ไม่ไม่ไม่แนะนำ
จะเอา
แม็กสิ แม็ก สิบสาม Pro Max น่าจะน่าจะดีกว่า ห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสองก็ดีนะ
ห้าหก
อะไรนะ ไหนอะตัวไหนอะเขาไปวิดีโอ
ไปดูของ iPad mini ก่อน อันนี้คืออันนี้คือไอ้นี่มาละ อ๋อตอนนี้หวานใจนี่ตลอด
มันใช้ปากกาได้ด้วยนะหนูซื้อปากกาด้วยนะ
แบบมินิเหรอ
ใช่เพราะว่าจะเอาไปแต่งรูปได้ด้วยเห็นไหม
อืม
เนี่ย มันใช้ปากกาได้ด้วย
อืม โอเค
เนี่ย
อือฮึ
อืม
แต่ไอ้พวกนี้มันก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบกิ๊กเยอะใช่ไหมเพราะว่าเราไม่ได้เก็บอะไรมากมายใช่ไหม
อันนี้ไว้ทำงานแบบฉุกเฉิน
อืม อ่าคือนางเกี่ยวกับอะไรที่มันจะต้องแบบ
ทำปก
ทำปกทำนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคืออันนี้ไม่จำเป็นต้องกิ๊กเยอะ
แต่ถนัดเนาะเพราะว่าหวานแบบ
เนี่ย
Wi-Fi ก็เชื่อมเอาเนาะ
ใช่ค่ะได้
ใช่ไหม
ใช่
Wi-Fi ก็เชื่อมเอา
ก็มีตัวสามจีด้วยนะ
อ่าเอาก็โทรศัพท์เรามาสาม G สี่ G แล้วเนี่ย
นี่ไงเห็นแล้วเนี่ย เอ้า นึกว่ามันขีดได้
มันลบอยู่ไง เอาเขียนอันนี้ก่อนว่า เอออันนั้นมันลบอยู่
หนูว่ามันใส่ได้รูปภาพเนาะ เอา iPad mini ค่ะ
อืม
อืม
เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่
อันนี้ หกสิบสี่กิกกับสองห้าหกกับหกสี่ หมื่นเจ็ด
อ่า หนูจะเอาไหน
หมื่นเจ็ด อันนี้ตัวไม่มีไอันนี้ตัวไม่มีสามจี ไงตัว Wi-Fi หมื่นเจ็ด ตัวนี้ตัวหมื่นเจ็ด
เอ่อ
เนี่ย
หมื่นเจ็ดแล้วพอเหมาะสมกับการใช้งานไหมหนูต้องดู
พอ
พอไหม
พอ
แน่ใจ
ใช่
เพราะว่าเพราะว่าเราเนี่ย
แน่ใจ คือถ้าถ้าเกิดว่าหนูจะเก็บภาพให้มันได้หรืออะไรให้มันได้กิ๊กมันก็ต้องเยอะหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าหกสี่มันน้อยมากเลยนะ
งั้นก็ต้องสองห้าหก
ใช่
สองห้าหกว่าโทรศัพท์เก่าเดือน
ก็ควร ควรจะสองห้าหกนะขั้นต่ำเนี่ย เพราะเพราะว่าเพราะว่า
ก็ได้ค่ะแม่
เพราะหวานเก็บทั้งบ้านและที่ดินไปแล้วค่ะ
เพราะเออมันมันเก็บ สองสามสี่ร้อยมันก็ต่างกันหลักพันเองอันเนี้ยอืมอันนี้เอานี่เหอะ
อืม ได้สองห้าหก
อ่าสองหมื่น
เฮ้ยมีสีม่วงด้วยเหรอ
มี
อันนี้คือหนูจะเอารุ่นไหนรุ่น มันมีรุ่นไอเนี้ย
Wi-Fi กับ
รุ่น Wi-Fi บวก cellular รุ่น Wi-Fi เฉยๆ จริงๆเอา Wi-Fi เฉยๆดีกว่าแล้วเราเชื่อมเอาเพราะว่า cellular เราเชื่อมกับโทรศัพท์อยู่แล้ว
อืม
อันนี้ดีกว่าเนาะ
จ้ะ
เอาสีอะไรอ่ะ
สีม่วง
คืออันนี้แต่คืออันเนี้ยมันจะใส่ซิมได้ไง
อันนี้เลยปะหรือสีชมพูดี
อันนี้เลยปะ
เนาะ แต่อันเนี้ยที่ต่างคือต่างแค่ใส่ซิมแล้วเราไม่จำเป็นต้องใส่ซิม
ใช่ใส่ซิม
เออเราไม่จำเป็นต้องใส่ซิมเนาะถูกปะ
โอ้ตังใส่ซิมตั้งห้าพัน
สองสามสี่ร้อย
อืม
สองหมื่นสามพันสี่ร้อยบาทเลือกอันนี้เลือก
สองห้าหก
เอาสีอะไรลูก
สีสี
ไหนเลือกเลือกสีกัน
มีสีชมพูไหนไหนดู
สีชมพูมีตัวอย่างไหมคะ
ดูใน ไม่มีค่ะ ไม่มีไม่มีแต่ตัวโชว์สีม่วง
อ๋อแล้วรุ่นอื่นมีโชว์สีชมพูปะ
เหมือน ไอโฟน นะคะลูก
ลองสีเดียวกันใช่ปะ
สีเหมือนกัน
พี่ไปบัวมาของพี่ต่อ
อ๋อสีชมพูคือไอโฟนนี้เหรอ
เอาไหมล่ะ
ฮะ
เอาไหม
ไม่เอา มีอยู่แล้วเออ
ยังใหม่อยู่อืม
มีอยู่แล้วไม่เอาไป
สองห้าหกเอาชมพู พี่ไปบัวอะไรนะ
พี่ไปบัวเอาอันนี้แหละห้าหนึ่งสองที่แม่บอก
ฮะ
ใช่
สีอะไรอ่ะ
ของใบบัวมันต้องห้าหนึ่งสองอยู่แล้วเพราะว่ามันมันมันเมมมันต้องใช้เยอะ
ใช่ ใช่
ไม่ไม่ควรต่ำกว่านั้น จะเอาหนึ่งไปเลยก็จะสิ้นเปลืองเกินไปพอแล้วเอาเออ
มันเยอะไป
เยอะไป
เอาเอาเอาห้าหนึ่งสองพอ
อันนั้นอะ สีอะไรพี่ใบบัว
ห้าหนึ่งสองนี่คือห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยนะ
โอ้โห
ยังไม่รวมสายชาร์จหัวชาร์จนะคะ
จริงใส่ชาร์จมีให้ในนั้นแหละแต่หัวชาร์จ
ยัง เอ่อไม่มีแต่หัวชาร์จ
โอ้ ตบขาทำไมคะ
ไหน
ไม่มีแต่หัวอะไรนะ
ไหน ตบอะไรคะตบอะไร
ไม่มี
ตกกล่าวว่าตื่นหรือยัง
โอ้โห
สีแดงก็สวยดีเนี่ย
ไม่ไม่มีมันไม่เป็นมินิอันนี้มีแค่สี่สีนี้น่ะ
อ๋อเออลืม
เอาเอา iPhone สี่มาอัปเดตไปในนี้ได้ไหม
ท่านชอบเครื่องเล็กๆไง
อืม
สีอะไรดีอะแม่
ไม่ต้องมาอัปเดตค่ะซื้อก็ซื้อใหม่ไปเลย
อื
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันมีมันมีไอเนี้ยสองเครื่องอะที่บ้านอะถ้ามันเอา
ม
ไม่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 ค่ะไม่ไม่ทำอะไรไม่ได้ค่ะ
มาทำอะไรได้มั่ง เนอะ
เอาสีอะไรดีอะแม่
แล้วแต่หนูชอบอ่ะหนูชอบสีอะไรล่ะมันก็อยู่ที่ตัวเราชอบอะลูก มันมีสีอะไรบ้างล่ะรุ่นเนี้ย
มีมีสีสีสีบลูสีขาวสีทองแล้วก็สีดำ
แม่ชอบทอง ถ้าในมุมของแม่นะแม่ว่าทองสวย
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วหนูถือจะสง่าด้วยเพราะว่าทองมันไม่มี
ถ้าไซส์เล็กมันจะมีเป็นสี silver ค่ะสี silver คือง่ายมาก
ใช่ไหม สีนี้ใช่ไหมสีทอง แม่ว่าเหมาะกับหนู
โทรศัพท์ที่ใช้แล้วพังเขาเอามาอ๋อมันไม่ใช่พัง อ่า กระจกหน้ามันแตก
เนี่ยถ้าหนูถือสีเนี้ย
แตกเพราะว่า นอนแล้วหล่นมันก็ พอนอนหลับ
ทองอะดำก็ขาว
บนรถ
ดำก็ขาวเลย
เราก็โทรศัพท์มันก็หล่น
ทองดำ
ไม่
เนี่ยถ้ามัน
ไม่แน่ใจ
ถ้าหนูไม่ชอบทอง หรือไม่ก็ทอง
อืม
อืม
มันหล่นมันก็เลยแตก
ห้าหมื่นกว่าห้าหมื่นห้าเนาะ โอเค ก็งาน สั่งไปสั่งยัง สั่งพี่ผม
เออแปลกแฮะไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ทำไมถึงข้างหลังไม่มีไม่มีไอ้นี่
อ๋อแล้วแล้วแต่แล้วแต่ตัวฟิล์มครับแล้วแต่ตัว
ไม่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 ใช่ไอ้เนี่ย
เพราะเพราะฟิล์มเขาปิดปิดโลโก้อยู่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตัวตัวเนี้ย
ใช่ฟิล์มฟิล์มเขาบังโลโก้อยู่
อ๋อ เหรอ
ใช่ถ้าลูกค้าลอกพลาสติกด้านหลังออกมาก็คือมีปกติครับ
ของผมบัง อ๋อ
อืม
เอางั้นแสดงว่าของผมไม่มีใช่ไหม
ต้องแล้วแต่ยี่ห้อถ้าลูกค้าแบบไปติดบางยี่ห้อข้างนอกมันจะคุมโลโก้ Apple ไปครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจแล้ว
ของหนู
ไม่เห็นหน้า
อืม
ของหนูเอา iPhone สิบสาม Pro Max สีทองค่ะ
อ่า
ห้าร้อย
ห้า หนึ่งสอง
ห้าห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์
ห้าหนึ่งสอง เดี๋ยวขอดูก่อนนะลูกค้าว่ามีสินค้าไหมแป๊บ
อืม
เครื่องเดิมลูกค้าใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพอพอขอดูได้ไหม อาจจะแบบบางทีอาจจะแบบไม่ต้องกระโดดไปดู หรือห้าหนึ่งสอง
ไม่ใช่ว่าคุณแตนเป็นผู้บุญแม่บุญทุ่มนะครับไม่ใช่นะครับเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจผิด คือจริงๆแล้วเนี่ย การใช้งานของของทีมงานเนี่ยทุกคนเนี่ยใช้โทรศัพท์หนักมากเลยครับ
แสงมันไปค่ะ
โทรศัพท์บาง อย่างหวานอะมีโทรศัพท์ทั้งหมดอะสามเครื่องอะยังไม่พอเลยครับ บัวเนี่ยก็โทรศัพท์สองเครื่อง
มีสีอะไรแล้วมีสีอะไร
ก็ไม่พอเหมือนกันนะครับ
ห้าหนึ่งสอง
กับหนึ่งทีไม่มี
หนึ่งทีบีก็ไม่มี
มีสองห้าหก
แล้วมีเมื่อไหร่
มีเมื่อไหร่
สาขาอื่นมีไหม
ตอนนี้ตัวห้าหนึ่งสองหนึ่งทีไม่มี
อ่า เริ่ม เริ่มความเศร้าแล้วครับตอนนี้ เนี่ย เนี่ย มาดูตลอดนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเป็นแม่บุญทุ่มนะแต่ทุกคนรู้ไหมว่าเอ่อพี่แตนเนี่ยทำงานเนี่ย ถ้าไม่ตีสี่นะ จะไม่ได้นอนเลย คือ
ไม่ใช่แม่บุญทุ่มเพราะว่าอันนี้มันก็เกี่ยวกับงานโดยตรงแล้วก็น้องๆเขาก็ทำงาน
อืม
ต้องเรียกว่าถวายหัวดีกว่าค่ะคือทำงานกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืมใช่ คือคือผมยืนยันได้เลยว่าทุกคนเนี่ย ขึ้นไปข้างบนห้องเนี่ยคือตีสาม แต่หกโมงเช้าเนี่ยทุกคนต้องตื่นแล้วนะ ผมเห็นเนี่ยหกโมงเช้าต้องตื่นแล้วแล้วถามว่าวันหนึ่งอะนอนกี่ชั่วโมง ถ้าผมจำไม่ผิดอะผมเห็นเกือบทุกวันอะ ชั่วโมงครึ่งนี่ถือว่าเยอะอะ ชั่วโมงครึ่งถือว่าเยอะมากเลยครับทุกคน
มีเวลาก็รีบมีเวลาก็รีบ
เออแต่พอขึ้นรถปุ๊บ
ไปดูเด็กๆอะตื่นเต้นกัน
อืม นี่
ของเบื่อเดียว
อ้าวปรากฏ
ของไอ้ทั้งสองคนเหรอคะ
อ่า ปรากฏว่า
อ๋อถ้างั้นหนูไปดูที่อื่นก็ได้ไม่เป็นไร
อ่า ปรากฏว่าเศร้าแล้วครับ
แต่ว่าก็คือไม่ก็ให้อยู่แล้วไม่ต้องเศร้าให้อยู่แล้วให้อยู่แล้วถ้าให้ก็คือให้
อ่า วันนี้ อ่า วันนี้ไม่มีของครับ
แค่แค่ไม่ได้วันนี้ค่ะวันต่อไปได้
แค่ไม่ได้วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็แจ้งแล้ว
อ่า
มันวิ่งหาจนได้แหละ
อ๋อ พรุ่งพรุ่งพรุ่ง พรุ่งนี้ไม่ได้ครับ พรุ่งนี้ไปถ่ายละคร
โทรได้
อ้าว เฮ้ย
ตอนนี้เรารอเปลี่ยนฟิล์ม
<laughs> ไม่เอาสีอื่นนะ ทำไมไม่เอาสีอื่นนะ
ไม่เอาต้องต้องต้องเอาที่เราเลือก
อ๋อ
ให้ตรงสเปคไม่ใช่แบบเอาเพราะว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่เอา
อ๋อ อ่า
มันใช้งานไม่ได้นาน
รักเดียว รักเดียวใจเดียว แต่โลเนียไว้หลายใบ
โอ้ย นี่เสร็จแล้วหนึ่งอันค่ะ ว้าว เป็นเครื่องดำ
นี่ของแม่ปะ
ใช่
โอเค หน้าจอยังเศร้าอยู่เลยคิดดูดีน่าสงสารปะ
เปลี่ยนได้แล้วมั้ง
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตราบใดที่ไม่ได้แต่งงานคือไม่เปลี่ยน
โอ้โห
เพราะว่าที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนรูปนี้ก็คือมัน มันมันแซดมากอ่ะคือแบบ
แบดจริง
ชีวิต มันแซดเออมันชีวิตมันเศร้าอ่ะแบบ
ดูหน้าจอดูหน้าจอส่วนตัวแบดเวอร์
แซดมาก
มันไม่เศร้าหรอกครับ อันเนี้ยคือเขาเรียกว่าจะไปฟ้าดาว
อืม
อ้าว ทำไมไอ้นี่ข้างหลังมันแตกอ่ะ
ของหวาน
อ๋อ โอ้ เจ็บมือ
ก็เดี๋ยววันหลังให้เขาไปดูที่อื่นไม่เป็นไร ได้หมด
อาจจะดูแล้วไม่
พุ่งพุ่งขึ้นมาเป็นน้ำ
มันอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าคนถ่ายเจ็บมือไม่หายครับ
อ๋อก็ให้พี่เขาใช้ได้
ยังไม่ ไม่หาย
อืมอืมฟิลเตอร์ก็มี
มันก็เลยแบบไม่ค่อยนิ่ง วันนี้ไม่ได้ เพราะว่าของไม่มี
ไม่ได้แต่ให้แล้วพรุ่งนี้มะรืนยังไงก็ได้ค่ะ
อ่า แต่ของมันไม่มี อ่า ค่อยไปพรุ่งนี้มะรืน เขาไปหาของที่อื่น สินค้าหมดครับ
มันมีตัวอื่นๆที่มันสเปค ลงมาไงแล้วก็ไม่ตรงกับที่สิ่งที่เราต้องการ
อืม ไม่ถูกสเปค อ่า
แต่โทรหาพี่แบงค์รู้เรื่อง
รู้สึกแบบวันนี้อื้อหือ อุปกรณ์เราพร้อมมากวันนี้
สังเกตไหมว่าแตน ซื้ออะไรให้ตัวเองอ่ะคิดเยอะมากนะแต่พอให้เด็กๆไม่เคยคิดเลย แล้วก็ นึกอยากจะให้ก็ให้
ใช่ประเด็นเมื่อกี้เนี้ยเพิ่งบอกแม่เลยว่าแม่ขอเบิกตังค์ซื้อสายสายชาร์จหน่อย
เห็นด้วยครับ
ลูกขอเบิกตังค์ซื้อสายชาร์จแค่สายชาร์จมันยังต้องเบิกตังค์อ่ะคิดดูดิเราก็เลยเออซื้อให้มันเลยดีกว่า
โอ้
เขาสมควรได้ แต่ละคนแบบทำงานกันแบบหนักมากค่ะ เหมือนวัวเหมือนควาย
เหมือนวัวเหมือนควาย
ทำงานหนักมาก
อุ๊ยคนดีใจด้วยในเนี้ย
นอน นอนวันละกี่ชั่วโมงไอ้สองตัวเนี้ย
หนูนอนเยอะกว่าหวานหน่อยนึง
อืม
อืม
แต่วันหนึ่งอะคืนคืนหนึ่งไม่เกินสี่ชั่วโมง
แต่ไอ้ไอ้นี่
ของหวานสองชั่วโมงค่ะ
ไม่แต่ไอ้นี่มันได้เยอะแล้วไงปีนี้มันได้สองเครื่องไปแล้ว
เสร็จแล้ว อ่า
อืม
แต่ของหนูเครื่องเครื่องแรกอันเนี้ย
คุณแม่
แต่ว่าปีปีนี้โชคของมันเนาะไอ้บัวโชคตั้งแต่ปีใหม่ตั้งแต่แม่ตั้งแต่แม่เปลี่ยนชื่อให้
อืมตั้งแต่เปลี่ยนชื่ออ่ะ เปลี่ยนชื่อนี่รับโชคแบบกระหน่ำมาก
บอกบอกพี่อูผ่านดิบอกพี่อูผ่านกล้องดิ
พี่อูอยู่
บอกพี่อูยัง
พี่อูหนูอยากได้อีกเครื่องหนึ่ง
โอ้ยโลภโลภมาก
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
บอก บอกบอกแค่ว่าพี่อูแม่ซื้อให้เนี่ย
พี่อูแม่ซื้อโทรศัพท์ให้หนูแล้วนะเป็นปีแบบ
มา เครื่องไหน
ยิ่งกว่าปีทองอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
เครื่องไหน
แม่ซื้อให้รุ่นใหม่ล่าสุดคือ iPhone สิบสาม Pro Max แล้วแม่บอกว่าให้เลือกเอาเลยความจุเท่าไหร่แต่ว่า บัวเนี่ยก็ให้แม่เลือกความเหมาะสมของบัวแม่เลือกให้ห้าหนึ่งสองเลยจ้า
อุ้ย
คือลองคือลองจากของแม่มาแค่หนึ่ง
ราคา
step และราคานะคะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่นสี่กับห้าหมื่นห้า
อือหื
โอ้โห
อ สุดเลยสุดเลย
ทำงานตกผักดินเลยจ้ะต่อไปนี้
เอ
เดี๋ยวคน
อ
เดี๋ยวคนอื่นๆที่ออฟฟิศที่คนไหนที่เต็มร้อยกับแม่แม่ก็จัดให้แบบนี้หมดแหละ
โอ้ย
รอดูแล้วกัน
ลุย
แต่ว่าเชื่อค่ะ <laughs> ถ้าแบบว่าเต็มที่กับงานคือแม่ก็ทุ่มเพราะแม่จะทุ่มกับงานมาก
เพิ่งมาอยู่กับแม่กี่เดือนเองเนี่ยสองเดือน
สองเดือนเข้าเดือนที่สาม โอ้สามเดือนวันที่ห้านี้
สุดยอดวันนี้แบบอือหือ
เนาะ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวระหว่างเรารอเราติดฟิล์มวันเนี้ยเนาะ
เห็นแล้วแข้งร่วงกาวเลยเนี่ย
ไม่ร่วงไม่ร่วง
ฮะ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเอาเอาเครื่องนี้โทรหาพี่แบงค์หน่อย
มีสมาชิกบัตรสมาชิก
พี่บัวจ่ายเงินหน่อยไป
บัตรสมาชิก
ไปบอกเลย นี่ค่ะกำลังจ่ายตังค์ แม่อ้อบอกว่าดีใจด้วย
แม่อ้อคิดถึงนะ แม่อ้อหนึ่งในคนสำคัญของหนูก็คือแม่นะ สำคัญเสมอด้วย รักกันไปนานๆดูกันไปนานๆนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บใครโทรหาวะ
เดี๋ยวหวานๆขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาเครื่องนี้โทรหาพี่แบงค์ไปไปจอง ไอโฟน
ฝากบอกพี่ยีนกับพี่วสุด้วย เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้แล้วเจอกันที่ Adventure ศิษย์สองจานพเนจร คุณจะต้องไม่แพ้หนูนะคะ
อืม